ส่วนของหลายท่านเป็นห่วงในเรื่องของดิจิ t a ลวอลเล็ตนะครับพอดีผมเองก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ในระดับหนึ่ง ต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกครับว่า มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ แหล่งที่มาของเงินจริงๆนะครับอันนี้ก็ตอบในสื่อสารมวลชนหลายครั้งไอ้กลไกในการเปลี่ยนเนี่ยนะครับผมกลับเรียนว่ามันเป็นความ ที่รัฐบาลเนี่ยอยากจะสร้างความโปร่งใสอยากจะสร้างกลไกที่มันมีความชัดเจนและตรวจสอบได้นะครับสาเหตุแรกที่เปลี่ยนจากงบประมาณ ไปเป็นเรื่องของพรบการกู้เงินที่ได้มีการหารือไปยังกฤษฎีกานะครับต้องเรียนกับเพื่อนสมาชิกครับ ถ้าท่านตั้งเป้าประสงค์เช่นเดียวกับรัฐบาลซึ่งผมเชื่อครับเพราะว่าในช่วงของการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามนะครับเวลาไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนก็ชี้เหมือนกันหมดว่าขณะนี้สถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยเปราะบางแล้วก็อยู่ในภาวะที่มันวิกฤตคือเศรษฐกิจเนี่ยมันวิกฤตจนกระทั่งพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ในภาวะที่ลำบากอันนี้ผมว่าตอนเลือกตั้งเราเห็นตรงกันมาวันนี้แต่ละคนแต่ละพรรคแต่ละส่วนอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างอันนี้ผมยอมรับได้แล้วก็เป็นสิ่งซึ่งเข้าใจได้นะครับแต่กลไกในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยผ่านงบประมาณแผ่นดินในส่วนของการใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ย มันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนมือคนใช้งบประมาณไปกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นหมายความว่าเปลี่ยนจากภาครัฐเงินบาทเดียวกันจากภาครัฐใช้เปลี่ยนเป็นให้พี่น้องประชาชนเป็นคนกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นงบประมาณในส่วนนี้หากลงไปแล้วการที่จะหวังผลในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้พี่น้องประชาชนกลับมาอยู่ดีกินดีเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งซึ่งคาดหวังได้ยากขึ้นนะครับกลไกที่มีความเหมาะสมคือการสร้างแหล่งเงินใหม่หาแหล่งเงินใหม่สุดท้ายเนี่ยข้อสรุปที่ตรงกันก็คือมันก็ต้องควรจะมีแหล่งเงินจากภายนอกเข้ามาเพื่อเป็นการเติมเม็ดเงินเพราะว่าเงินในส่วนของงบประมาณนั้นเป็นเงินที่แน่นอนครับมันเป็นการบริหารจัดการซึ่งในรอบปีเนี่ยมันมีความจำเป็นจะต้องบริหารจัดการเพื่อที่จะ เดินหน้าองคาพยพของภาครัฐการแก้ไขปัญหาพื้นฐานของประชาชนแต่เราต้องการจะเติมเงินอีกส่วนหนึ่งเข้ามาในระบบเศรษฐกิจเพื่อให้มันเกิดการกระตุ้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถพลิกฟื้นกลับมาอยู่ในภาวะที่ ดีขึ้นได้เพื่อให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยกลับมาโตอยู่ในระดับที่ เป็นไปตามศักยภาพของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆท่านจึงไม่เห็นในเรื่องของ Digital Wallet ในส่วนของงบประมาณแผ่นดินปี 2567 เพราะว่าก็ได้ตรงกันกับที่ได้แถลงไว้ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนธันวาคมว่าเราจะใช้กลไกในเรื่องของการกู้เงินตามพระราชบัญญัติการกู้เงินเพราะพรบเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะเดินหน้าในเรื่องของกลไกการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศผ่านโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ในดิจิทัลวอลเล็ตต่อไป